หัวใจสีแดงนะหัวใจสีแดงนะคุณคิดว่าใครเป็น safe zone ของเพื่อนที่สุดในกองนี้ ใครเป็น safe zone ของเพื่อนที่สุดในกองนี้เอาหัวใจไปแปะที่เขาได้เลยค่ะ ใครที่เป็น safe zone ที่สุดค่ะคุณบุญอะไรนะ
สติกเกอร์
อ๋อสติกเกอร์ขออีกเรื่องพี่บุญค่ะขายของพี่บุญค่ะสติกเกอร์
เอาได้ได้ได้
จ้า
เอาเป็นว่าแปะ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 
ค่ะ
แปะแปะแปะ
เออแปะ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 ด้วยมาแล้วจ้าขอโทษทีค่ะ
แปะด้วย
จ้า
ก็เป็น safe zone สำหรับทุกคนนะครับผม
ยังไม่สรุปลูกยังไม่สรุป เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวรอแป๊บนึง
บางคนจะแปะใครครับเขาก็แปะตัวเองนะ แปะตัวเองไหม
แปะไปแล้ว
ลูกแปะตัวเองไปแล้วด้วย โอเคได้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 นะคะอ่า อ่าเป็นอย่างนี้หัวใจสีแดงคือ safe zone ใครเป็น safe zone บ้างจะเห็นนะคะ safe zone ในกองนี้ก็จะมีเป็นพี่เคนะพี่เคก็มีได้สองดวงพี่เปรมก็เป็น safe zone นะคะเอเจเจเจก็ถือว่าเป็น safe zone ของกันและกัน
ติดให้ตัวเอง
อ๋อติดให้ตัวเองขอโทษค่ะ ตามพลาดมันจับเรดาร์ไม่ได้สองคนนี้นะคะแต่ที่ได้ไปเยอะที่สุดค่ะคุณบาร์โค้ดสรุปละทีนี้สรุปละค่ะ
ครับ
คุณเป็น safe zone ของเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราติดให้ใครอ่ะ
ติดตัวเอง
รวมตัวเองไปด้วยเป็นสี่เอ้ยโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเลย
เยอะเลยนะคะ
เยอะมากเลย
ใช่ค่ะใครติดให้บาร์โค้ดบ้างยกมือสิใครติดให้บาร์โค้ดบ้างอ่ะพี่มาร์คติดให้เราทำไมพี่มาร์คคิดว่าเขาเป็น safe zone ที่สุด
เออ
ถ้าหรือว่าถ้าเขาใกล้สุดอันนี้ก็ที่จริงอยากบอกแต่ไม่ต้องบอกก็ได้
ผมผมติดให้บาร์โค้ดก่อนที่จะรู้คำถามเนี่ยครับ
อ๋อ
คือถามอะไรรู้ผมแปะให้บาร์โค้ดก่อนเลยมั่นใจมั่นใจในตัวน้อง
support น้อง
ใช่
ตอนแรกคุยกันว่าจะเนี่ยสี่อันจะแปะให้หมด
อ๋อ
ยังไม่รู้คำถามแต่
ถามจะแปะก่อนแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ให้บาร์โค้ดเป็น safe zone จริงบาร์โค้ดเป็นเป็นน้องที่น่ารักเพิ่งเจอกันเรื่องแรกบาร์โค้ดก็แบบว่าเป็นกันเองกับทุกๆคนครับผม
ค่ะ
น้องน่ารักมากครับ
อ่าดังนั้น safe zone ที่สุดของเรื่องนี้คือบาร์โค้ดค่ะ ได้ได้ตำแหน่งละอันนี้ได้ตำแหน่งละลูก
โอเค
จ้าจ้าต่อไป ใครบู๊เก่งที่สุดในเรื่องนี้หัวใจสีน้ำเงินค่ะหัวใจสีน้ำเงินค่ะใครบู๊เก่งที่สุดในเรื่องนี้หัวใจสีน้ำเงินค่ะ อ้าว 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 อ้าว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  เออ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  หัวใจสีน้ำเงินค่ะ
เฮ้ย
มามา เอ เจ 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 เหมือนเดิมนะปิดทองหลังพระนะคะ ค่ะ
เอ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่กระปุกเดินมาติดให้พี่มาร์ค
ใช่ค่ะ
ทำไมคิดว่าพี่มาร์คบูเก่งสุด
หนูรู้สึกว่าหนูคิดเหมือนพี่นิวเพราะหนูก็ได้เข้าซีนแอคชั่นกับมาร์คหลายครั้ง
อืม ค่ะค่ะ
เวลาหนูเห็นมาร์คบูหนูรู้สึกว่าท่าเขาสวย
อืม
ทรงเขาได้อะ
ค่ะอืมนะคะอันนี้คือความในใจใครติดให้พี่เค
มีมี อมข้าวนิดนึง <laughs> เวลาเล่นจะมีแบบว่าอมข้าวนิดนึงครับเป็นคัด
อ๋อค่ะ
แค่นั้นแหละ
พี่เคพี่เคอ่ะพี่เคก่อนพี่เคใครใครติดให้พี่เคคะ อ่ะพี่เปรมติดให้พี่เคเพราะว่า
ผมมีโอกาสได้เล่นกับพี่เคบ่อยผมว่าพี่เคเขาเล่นแอคชั่นดีครับหมายถึงว่าเขา save ตัวคนเล่นกับเขาด้วย
ค่ะ อืม อ่า
เขาเขามีจังหวะของเขาอะที่ผมสังเกตดูครับใช่
ค่ะอืม เพราะจริงๆถ้าสมมติว่าใส่สุดก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
น่าจะหลับได้ครับ
ค่ะหลับได้ <laughs> ชอบคำว่าหลับได้ต้อง
หลับได้เลย
save นักแสดงด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ้าวคุณบาร์โค้ดคุณได้เยอะเลย ว้าว กับซีบูค่ะ
ครับ
คุณรู้สึกรู้สึกไหนบ้างที่คุณได้คุณยืนทำไม
จะยืนโชว์ว่า
อ๋อ โอเค ค่ะคุณรู้สึกไงที่คุณได้โหวตให้เป็นที่สุดในเรื่องของการบูคะ
เอ่อไม่เสียแรงที่เราพยายามอย่างหนักนะครับผมจริงๆทุกคนก็ ผมว่าทุกคนตั้งใจทั้งหมดเลยนะอันนี้อันนี้พูดจริงๆนะครับไม่ได้พูดเอาหล่อหรืออะไร คือทุกคนพยายามมากๆทุกคนตั้งใจมากๆเพื่อให้เรื่องนี้มันออกมาดีที่สุดนะครับก็
ค่ะ
เอ่อแต่ว่าผมอะอยู่ ห่างไกลจากที่ที่เขาซ้อมก็เลยต้องไป
อืม
ใช้ความพยายามในการเดินทาง
ค่ะ
เออก็เลยได้อาจจะได้รางวัลเพราะว่า
เราพยายาม
พยายามเดินทางไปเพราะว่าผม
เขาชอบเดินเขาชอบเดิน
ไม่
เดินจริงๆครับผมเขาเคยเดินมากองถ่ายด้วยครับ
จากไหน
สามย่าน
จากบ้านเขา
บ้านอยู่ไหนเออไปเดินมาสามย่าน
อ๋อ cardio เขา
ใช่
อ๋
ทำ cardio ครับผม
แต่พอผมเรียนเสร็จที่สามย่านแล้วก็เดินไป
อ จ้ะ แล้วก็เดินมา
ครับ
ค่ะ
หลายกิโลด้วย
วันหลังอย่าทำนะ ค่ะนี่
ไม่เป็นมันเป็นการ cardio
cardio
รู้ไหมทุกคนว่าการเดินเนี่ยมันช่วยให้ลดไขมันได้ดีที่สุด
แต่เดินบนลู่ไหมหรือว่าเดินในสวนไหมหรือว่ายังไงหรือว่าก็ไม่มีเวลาก็เดินมากอง
ใช่ใช่ครับไม่
อ๋อแบบนั้น
ถ้าถ้าเกิดเราทำแล้วมันมีประโยชน์กับตัวเราแบบได้ได้เดินไปถึงด้วยแล้วก็ ถึงเวลาที่หมาย
จ้ะ
ผมว่ามันก็ เหมาะสม
โอเคได้เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปทำ
ครับ ได้เลย
ครับผมพี่
ทำแล้วก็บอกด้วย
เออบอกด้วยได้ได้จ้า
โอเคครับ
เดี๋ยวแลก contact กันไว้ลูกแลก contact กันไว้
ได้เลย
จ้าจ้าได้ค่ะ ใครแปะให้พี่บุ๋น
ผม
เอ้าคุณไปแปะเอ้าคุณไปแปะพี่บุ๋นทำไม
แต่ตัวเองมันเยอะไปแล้วผมก็
มัน มันไม่มีที่ให้แปะเขาแล้ว
พี่บุ๋นก็เพราะว่ารู้สึกว่าคือเราเคยร่วมซีนกับพี่บุ๋นและ
จ้า
คือเห็นถึงความตั้งใจคือตอนที่ผมไป
ค่ะ
ที่ที่สองมาอยู่แถวแถวดอนเมือง
ค่ะ อืมอืม
ก็ พี่บุ๋น เป็นคนที่ มักจะถือยาดมไว้ตลอด
เออ
ให้คะแนนแบบ ความ
เอาคืนไป
เอามาเอามาเอามา
ไม่ต้องคืน เก็บไว้เลยโอเคครับประมาณนี้
เออ ค่ะ feel นั้นนะครับอ่ะมาใครเป๊ะที่สุดบทนะเรื่องบทนะใครบทเป๊ะที่สุดหัวใจสีเหลืองค่ะ สีเหลืองคิดว่าใครบทเป๊ะที่สุดสำหรับคนที่เคยเข้าซีนเข้าฉากด้วยกันก็ได้นะใครบทเป๊ะที่สุดแต่คำตัดสินน่าจะอยู่ที่พี่นิว พี่นิวน่าจะรู้ว่าใครบทเป๊ะที่สุด โอเคข้ามไปข้อต่อไปเลยนะคะ น่าจะไม่มีใครเป๊ะเรื่องบทเลยจ้าข้ามไปที่สีเขียวก็ได้สุดท้ายสีเขียวนะน้องเอ้ยแต่ว่าน้องมาเมื่อกี้จะให้จะให้ใคร
โอ้โหต้องเป็นคนนี้อยู่แล้วครับต้องให้บาร์โค้ดเนี่ยครับใช่ครับ
ใครคะ โอเค งั้นงั้นข้อนี้หนูได้ไปเลย
ไม่ต้องแปะเลยอ๋อได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ได้เลยได้เลย
กลับไปสีเขียวเลย
โอเคครับสีเขียว
ใครซนที่สุดในเรื่องนี้สีเขียวค่ะ
จ้า จ้า
ใครซนที่สุด
มาบอกเหมือนต้นคริสต์มาส
จ้า
อ่าอ่า
ขอบคุณนะครับ
สีเหลืองนะฮะไอ้สีเขียวนะฮะใครซนที่สุดสีเขียว
อ่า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  อ่า มีหลังพระอีก
ใครซนที่สุด
โอ้ชนะเลิศ
มี
อ่ะ
มันมีแกะออกบ้างไหมครับ
เจเจคุณแปะสีเหลืองไปด้วย เดี๋ยวฉันดูก่อนนะมีใครได้สีเขียวบ้างปึ๊บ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  คุณใส่ชุดลายนี้มาตั้งแต่ต้น เป็นเหมือนเป็นเป็นชุดลายนี้ได้จ้า น้องอะเนาะน้องยังแบบวัยรุ่นวัยเรียนอะเนาะจ้า
ครับ
แล้วคุณซนไหมล่ะ
ไม่นะ มันอาจจะเป็นเพราะถ้าเรา อยู่กับวัยเดียวกันก็อาจจะไม่ได้สนมากแต่ว่าพอ
อุ้ย พูดแบบนี้
มาจัดการ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ไม่ใช่แหละ
คือพอโตขึ้นมันก็มีความสุขุม
อ๋อ
นุ่มลึกขึ้น
อ๋อ
แต่ผมอย่างเงี้ยผมยังยังมีความเฮฮาปาร์ตี้
จ้ะ
อ๋อ
แบบว่าเฮ้ยพี่เป็นไงบ้างกินข้าวยัง
อือฮึ
เราก็ถามสารทุกข์สุขดิบคือพอเราเป็นคนที่พูดเยอะ
อือฮึ
พี่พี่อาจจะหาว่าโซนแต่ว่าจริงๆแล้วคือเรา เรามีความคิด
อือฮึ
เรา
อ่าเดี๋ยวมีสีมีสีเขียวเหลือไหมคะอ๋อมีสีเขียวเหลืออ่าเดี๋ยวแปะให้นะโอเค
เราโต ที่เราจำบทแม่นสุด
จ้ะแปะไว้ตรงนี้เลยค่ะสีเขียว
อ่า ครับจะทำไงจำบทได้ยังไงครับ
ที่เราจำบทแม่นสุดก็ก็เพราะว่าเราเป็นคนที่พูดเยอะ
อ๋อ
เออมีมีวินัย
ไม่ไรไม่ไร
มีวินัยแล้วก็
เดินเก่งด้วย
เก่ง
ตั้งใจในหน้าที่การงานเออ
ระหว่างเดินมาก็คือท่องหมดเลย
ใช่
อ่า
ในกองพูดเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่เท่านี้ไม่เท่านี้
ไม่เท่านี้
จริงๆแรกๆไม่เยอะนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สนิทชิดเชื้อกับทุกๆคน
จ้ะ แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
ก็ถ้าพี่อ่ะ
อ๋อ
สนิทมากครับ
โอเคได้
สนิทมากเลย
เยี่ยม <laughs> เมื่อกี้มีพี่อ่านด้วยได้บทบูใครใครแปะให้คะ
โอ้พี่เคแปะให้ด้วย
พี่เคแปะให้อ่านใช่ไหมคะบทบูเป็นยังไงบ้างทำไมถึงแปะให้พี่อ่านเขา
เห็นเขาแบบบู๊ตลอดเลยในซูเปอร์แบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ฮะ
ไม่น่าใช่
แปลก
อ่ะโอเคประมาณนี้เอาวันนี้ค่ะจะได้รู้บทสรุปแล้วนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราดู Final อี
ใช่ครับผม
พี ไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวให้พี่บุ๋นพี่เปรมค่ะเป็นตัวแทนฝากหน่อยดีกว่าสำหรับ
ครับ
Final อี พี ว่าจะได้เห็นอะไรบ้างเราจะได้เก็บความประทับใจไปพร้อมๆกันค่ะ
ได้ครับผมก็ Final อี พี นะครับผม อี พี สุดท้ายแล้วเนาะก็ ไม่ร้องนะไม่ร้องผมก็จะพยายามไม่ร้องเหมือนกันก็ มาร่วมเก็บความทรงจำดีๆไปด้วยกันเนาะก็ เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ปั่นแท็กปั่นเทรนให้กับซีรีส์เรื่องนี้แล้วแล้วก็ จะได้ มาในเราจะได้มาในฐานะของตัวละครเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกอย่างเป็นความทรงจำดีๆของทุกคนนะครับผมก็ อี พี สุดท้าย จะได้รู้ว่าตอนจบของรามินและปันเป็นยังไงแล้วก็ฝั่งฮันเตอร์กับแวมไพร์จะเป็นยังไงก็ ติดตามชมครับ
เสียงปรบมือให้บุ๋นค่ะพี่เปรมล่ะคะ
ครับผมก็ขอบคุณ ก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆนักแสดงทีมงานพี่นิวทุกๆคนนะที่แบบว่า ทำให้ Revamp เดินทางมาจนถึง ตอนสุดท้ายแล้ว แล้วก็ฝากแฟนๆนะครับผม อี พี สุดท้ายแล้วเราอยู่ด้วยกันมาน่าจะสองเดือนกว่าๆแล้ว แต่ผมเองอยู่กับโปรเจกต์นี้มาน่าจะประมาณ สองสาม ปีได้ผ่านผ่านอะไรมาเยอะมากๆก็ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ายัง ยังยังอยู่และยัง support พวกเรา support ซีรีส์ของเราแล้วก็ enjoy กับซีรีส์ของเรานะขอบคุณมากๆยังไงก็ ฝาก อี พี สุดท้ายด้วยครับผมมาร่วมส่ง เรื่องนี้ไปด้วยกันครับผม
เสียงปรบมือให้กับพี่เปรมค่ะและเสียงปรบมือให้กับทีม